สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับครับสวัสดีครับ พบกับทีมงานอปปสทุกท่านนะครับ แล้วก็ภาคีภาคประชาชนนะครับ วันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับ เป็นวันประวัติศาสตร์ เป็นการรวมพลรวมพลังคนไทยพุทธครั้งที่ สี่สิบแปด แล้วนะครับ ของภาคประชาชนนะครับ ที่มาทำหน้าที่ปกป้องชาติ ปกป้องเผ่าพันธุ์คนไทย ปกป้องพระพุทธศาสนา ปกป้องสถาบันกษัตริย์ไทยนะครับ ซึ่งพวกเรา ทำด้วยหัวใจนะครับ ไม่มีใครจ้างมา ทุกคนมีความรัก และมีความเป็นห่วงชาติบ้านเมืองไทยนะครับ ถึงได้ทำงานกันต่อเนื่องมากว่า หก ปีนะครับ วันนี้ ทางทีมงานอปปสได้มายื่นเอกสารถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านภูมิธรรม เวชยชัยนะครับ และท่านก็มีตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นรองนายกรัฐมนตรีขณะเดียวกันก็มีตำแหน่งเป็นรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้มันเกิดเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนหัวใจคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศ นั่นมีนั่นคือมีกระบวนการนารีพิฆาตนารีพิฆาต นะครับ ซึ่งครั้งนี้ไม่ได้มาทำลายพระสงฆ์ เทียรูปครับ แต่กระบวนการนี้ได้มีการวางแผนกันมาเป็นสิบปี นะครับ มีการเตรียมการกันอย่างดี ในการที่จะให้พระสงฆ์นะครับ ตกอยู่ ภายใต้ความ หลอกลวงนะครับ มีการหลอกล่อให้พระติดกับดัก นะครับ แล้วทราบมาว่า ถึงขั้นบางรูปถูกวางยาถูกเซ็กด้วย นะครับ มีการถ่ายคลิปถ่ายอะไรต่างๆ ขณะเดียวกันมีการประชุมล่วงหน้าว่าจะมีกระบวนการทำลายพระพุทธศาสนา โดยให้สื่อในสังกัด ที่เป็นริ้วล้อของคนที่ต้องการทำลายพุทธศาสนา ออกประจานไปยังทั่วประเทศ และที่น่ากลัวกว่านั้น ครั้งนี้ไม่ได้ใช้ตัวบุคคลธรรมดา แต่ ยังมีเกี่ยวกับเจ้าที่ตำรวจบางรูปบางคนนะครับ ที่เกี่ยวข้องด้วย นะครับ ขณะเดียวกันเราเคยยื่นเอกสารเรื่องกระบวนการทำลายพุทธศาสนาให้กับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเราด้วย แต่กลับถูกปฏิเสธความรับผิดชอบทุกข้อ ท่านผู้ชมครับ การมาเรียกร้องในวันนี้ เราต้องการให้มีการตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง เพื่อในการปกป้องสถาบันหลักคือพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นสถาบันแห่งความมั่นคงของประเทศไทยด้วย วันนี้ ทางมหาดไทยได้ส่งเจ้าหน้าที่มารับเรื่องราวต่างๆแล้ว ขณะเดียวกันได้ประสานงานกับสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติให้มารับเรื่องราวด้วยครับ